ครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปต่อเนื่องครับผมคนใส่หล่อมากพนักเสือผม ครับผมคนใส่หล่อมาก ครับผมเห็นนะเสือ หามาใส่เด้อพี่น้องเลย ใส่เราใส่ได้รอคือเพิ่นมาครับผมเครื่องจักสานครับ ครับครับ ครับนี่เป็นคลิปสองคลิปต่อเนื่องครับผมจะเวทคลิปเนี้ยเฮ็ดสันโอเจาะไอ้แจะครับผม ครับผู้ลงคนเพิ่นกะ บ่มีเวลา มาเบิ่งกระดกระดอ ครับ บางคนก็ว่าไร้สาระครับผมแต่ว่าผม มักเลาะมักส้มบรรยากาศนำมาฝากพี่ฝากน้องฝากท่านผู้ชมได้ชมกันครับผม นี่อาหารป่าอาหารบ้านๆครับผม ครับผมไปเรื่อยๆ อันนี้มันบักเงี้ยววะครับนี่ลิ้นจี่หวานครับ โลห้าสิบบาทครับผม ซองละสิบบาทในผักครับซองละสิบบาทนี่ถูกผักเลย ครับผม ครับครับ มันจะเป็นจังซี่แหละครับ ใหญ่พอสมควร บรรยากาศร่มรื่นครับห่มย่างห่มย่าง แต่ว่าถ้าฝนตกมาโตไปโตมันครับผม ครับครับ ครับผม ครับ ครับผม ครับครับครับ <laughs> ของบ้านๆ หอยขัวบ่ครับผมนี่ ครับครับครับ นี่ครับอาหารอาหารทะเลอาหารซีฟู้ด ซีฟู้ดครับผม เนื้อเนื้อย่างปูม้าครับ บางทีผมก็เผลอเผลอกล้องก้มไปหน่อยหนึ่งแล้วครับ ถ้าจะเบิ่งสินค้าครับผม กบเขียดครับ กระเทียมโลละเจ็ดสิบบาทครับผม กระเทียมโลละเจ็ดสิบไม่ค่าหลับ ครับผม ครับไปเรื่อยๆครับผมหอมแดงโลละหกสิบบาท ครับผม หอมแดงโลละหกสิบบาท หอมแดงงามๆครับ โลละหกสิบบาท พริกก้านสวยโลละร้อยสี่สิบ พริกเด็ด เด็ดข้วน เด็ดขวนแล้วร้อยร้อยร้อยแปดสิบบาทเพิ่มไปอีก ครึ่งหนึ่งครับ ครับผมนี่ต้น ต้นติ้วต้นมะละกอเตี้ยครับ ต้นติ้วต้นมะละกอเตี้ย ครับครับ ต้นเงาะต้นเขียบครับผม เลาะไปเรื่อยๆครับ นำฝากบรรยากาศ มาฝากท่านผู้ชมได้ชมกัน ครับผม หัวรจนาอีกแล้ว โลละห้าสิบพันวะ ค่าตัวแพงหัวรจนา ครับผม ครับ บรรยากาศ ตลาด ในดงในป่า กับตลาด นี่เป็นบรรยากาศตลาดภูธรครับ ส่วนตลาดนครบาลผมก็ มีแต่คอนกรีตมาตลาดแบบบ้านๆเฮาเป็น ป่าเป็นต้นไม้ต้นไหลครับผม ตลาดภูธรสู่ นครบาลครับผม ครับผมนี่สำหรับตัวนี้ของเย็นครับผม พัดลมแอร์ตัวละเป็นไงครับเนี่ย
อัน ว่ามันเจ็ดร้อยบ่
เจ็ดร้อยครับ
เท่าใดก็แม่
เปิดเปิด อ๋อครับครับครับพัดลมแอร์ ครับเย็นได้พี่น้อง ครับ ครับครับครับเดี๋ยว จังว่ากันครับครับ เรื่อยก่อน ครับผม นำภาพก่อน ครับ ก็จะเป็นยัง อันนี้เฟรนช์ฟรายครับผมเฟรนช์ฟราย ของป่าครับอาหารป่าอาหารป่า อาหารพื้นบ้านผักพื้นบ้านผักปลอดสารพิษครับผม ผักปลอดสารพิษ ครับครับผักปลอดสารพิษ อันนี้กาแฟครับ กาแฟวีครับ วีคอฟฟี่ครับผม นี่แนวผ้ายางครับเนี่ย แนวผ้ายาง ขายดีว่าตาแนวผ้ายาง ครับผม ครับผม อันนี้ขายคู่ใดก็ดีคู่นั่นละติ <laughs> ครับครับ ไม้กระบองครับผม ไม้กระบองครับครับ ครับผม ครับครับ ครับตลาด ใกล้จะเก็บแล้วครับ ผมมาสายไปหน้อยหนึ่ง ครับครับ ครับเรื่อยๆเรื่อยๆครับอันนี้อาหารการกินบ้านๆครับ เป็นหมูครับผม ของสด ครับครับ ครับ ขายดีขายดีครับผม ครับครับครับ ครับ ปลาครับผม ปลาที่ ปลาอย่างครับปลาตะเพียนครับผม ปลาตะเพียน ครับ เขียวรจนา ครับผม ครับ ผมจะว่าเราออกไปสุด สายครับ จะว่าเราออกไปสุดสาย
อย่าเพิ่งเชื่อผม
ครับครับ
นะครับอย่าเพิ่งเชื่อผม ลองแวะมาชิมกันสักถ้วยหนึ่ง
เขาว่าว่าให้เสียพะนะ
ว่าเฉาก๊วยแท้นั้น
ไปใส่กับพ่อชากังเล่าครับผม
อร่อยจริงหรือเปล่า นะครับเฉาก๊วยชากังราวนะครับเป็นเฉาก๊วยแท้
ชากังราว ครับ
นะบางคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะเฉาก๊วยแท้เป็นยังไง
คิดว่าเป็นเห็ด ครับ
เฉาก๊วยมีเฉาก๊วยแท้ด้วยเหรอมีเฉาก๊วยเทียมด้วยเหรอ
ของกินเยอะแยะเลยครับผม
คือถ้าเป็นเฉาก๊วยแท้นะครับเนื้อจะเหนียวนุ่มจะไม่เละหรือแข็งกระด้างนะครับเมื่อท่านไปกินเฉาก๊วยที่ไหนก็แล้วแต่
ครับ ครับครับ อวยนะครับนะอวยอวยอวยแล้ว
อยากให้ท่าน ลองกินเนื้อเฉาก๊วยก่อนทำไมถึงต้องลองกินเนื้อเฉาก๊วยก่อน
ครับ
เพราะถ้าเป็นเฉาก๊วยแท้นะครับ
ชากังราวเฉาก๊วยชากังราวเฉาก๊วยกำแพงเพชรครับผมชากังราวเป็นชื่อ
เนื้อจะเหนียวนุ่มอร่อย จะแตกต่างกับเฉาก๊วยตามท้องตลาดหรือที่ท่านเคย่กิน
อาดั้งเดิมของจังหวัด
ที่อื่นมานะครับ
กำแพงเพชรครับ
เฉาก๊วยนั้นนะครับนอกจากอร่อยแล้วก็ยังมีประโยชน์
สมัยก่อน แต่โบราณโบราณ จังหวัดกำแพงเพชรชื่อว่าเมืองชากังราวครับต่อมาว่ามาเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามใหม่มาเป็น อ่าจังหวัดกำแพงเพชรครับผมนั่นแหละที่มาของเก่า ที่จริงเพิ่นถ้าจะใส่ ชื่อว่าเฉาก๊วยกำแพงเพชรมันก็ว่าเป็นจุดขายครับ ก็เลยใส่แบบเอาชื่อดั้งเดิมของนามจังหวัด จังหวัดชากังราวมาตั้งชื่อเฉาก๊วยครับผมก็เลยเป็นที่มาที่ไปของ เฉาก๊วยชากังราวครับผมนี่แหละครับ ที่ไปที่มาของเฉาก๊วยชากังราวก็ บอกแบบถูกต้องก็คือภาษาทางการคือ เฉาก๊วยจังหวัดกำแพงเพชรครับผม ชากังราวเป็นชื่อของจังหวัดกำแพงเพชร ครับผม ไปตลาดได้กับพ่อชากังราวครับผมตลาดบางซ่อน ตลาดทางรถไฟตลาด วงสว่าง พ่อครับ ครับนี่นางฟ้าตกสวรรค์ ครับ นางฟ้าตกสวรรค์ ตกย้อนยิ่งครับ ครับผม ครับครับครับ บ่พอเห็ดเลยครับมื้อนี้ บ่พอเห็ดป่าเลย ครับบ่พอเห็ดป่า ครับผมเสื้อผ้าสวยๆ บ้อนโบเบครับตลาดธวัชบุรี ครับผม ตลาดธวัชบุรีส่วนเสื้อผ้าผมจะว่าได้ไป ครับผม เสื้อผ้าลายอันดับหนึ่ง ครับผม หาภาพครับผม <laughs> ครับ มันก็อวยไปทุกที่แหละครับ อวยซ้ายอวยขวา ครับ ครับผม เดินผ่านตลาดผ้าครับบ่ซื้อก็ บ่ซื้อก็เห็นสินค้าหลายๆก็ สบายตาแหละครับผม ครับผ้าไหมชุดชุดตัดไหมสำเร็จ ชุดสำเร็จครับ เสื้อผ้า มากมายหลายพอสมควรครับผม ครับ สงสัยผมจะตัดคลิปเป็นคลิป สั้นๆครับผมผมจะบ่เห็นยาว ครับสำหรับคลิปนี้ ตะวันพาเลาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผม พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมจะเฮ็ดคลิปต่อเนื่องสั้นๆครับผมครับสวัสดีครับ